สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฟังเพลงเบาๆนะคะ ได้หากับอายเหมือนใจได้ปริญญา ชีวิตผู้สาวบ้านนา วุฒิการศึกษาไม่น้อย ขาดโอกาสเรียนเพราะจนเป็นคนเลื่อนลอย โชคดีมีให้เฝ้าคอย อยากยืนให้โอกาสใจ ยิ่งพบยิ่งไกล มั่นใจอายเป็นคนนี้ ยามเจ็บยามช้ำชีวิต น้องมีอายคอยไว้ เป็นพี่ยามท้อเป็นพ่อยามหวั่นไหวยามป่วยเฝ้าดูแลใจ อายคือผู้ให้เรื่อยมา บูชา อายเป็นพ่อพระในใจ เชื่อไหม เชื่อใจอายทุกเวลา ได้โอกาสเรียน ได้รักจากอายแทนค่า ขอบคุณสวรรค์เมตตา ประทานให้มายาใจ ได้หากับอายเหมือนใจได้ปริญญา น้องอยู่ยืนสู้ชีวา เพราะว่าอายพูดคำไว้ จับมือประคอง ขอร้องอย่าได้เปลี่ยนใจ อายคือปริญญาใจ น้องจึงยิ้มได้ วันนี้ ขอบคุณเงินรางวัลน้ำใจนะคะ ขอบคุณมากเลยโชคดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลย ถ้าให้ทิปข้างบนเนี่ยเราหารสอง ถ้าใจน้องแหม่มนะ ต้องมารับข้างล่าง ไม่ต้องหาร ใช่ไหมน้องแหม่ม ฟังเพลงเบาๆนะคะ เสียงแหบ ได้หากับอายเหมือนใจได้ปริญญา น้องอยู่ยืนสู้ชีวา เพราะว่าอายพูดคำไว้ จับมือประคอง ขอร้องอย่าได้เปลี่ยนใจ อายคือปริ ญาใจ น้องจึงยิ้มได้ วันนี้ น้องสาวสิริพรมาแล้ววันนี้
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาในงาน
ถือว่าโชคดีที่ได้มาเจอกันนะคะ
วันนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่พี่แหม่ม
เดี๋ยวฟังสักเพลงหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปม่วนกันนะคะเพลงนี้มอบให้คุณหมอนะคะคุณหมออยู่ตรงไหนเอ่ยมีคนบอกว่าฝากเพลงนี้ให้คุณหมอหน่อยนะคะ คุณหมอหยออยู่ตรงไหนคะ กลับหรือยังคะกลับหรือยังคะ มีคนบางคนบอกว่าน้องแหม่มร้องเพลงนี้คุณหมอหยอหน่อยนะคะส่งให้ท่านด้วยนะคะน่ารักมาก คุณหมอหยอนะคะ ขอมีความสุขนะคะ มีคนฝากเพลงนี้ให้นะคะ ขอบคุณหลายๆที่ให้ตาถึง เห็นเด็กโปโลคนหนึ่ง มีค่ากับคำว่า แต่อายผู้บอกว่าน้องเป็นคนเงินทุนน้อยมากแรงพอแค่คำว่า มีแห้งหักบ่มี ขอบคุณค่ะ เส้นทางบ่สวยรวยด้วยความท้อ ปัญหาเคยเอาปืนจ่อ ทุกข้อหมดทางหลบหลี หัวใจน้องนี้ตั้งเอกที่เพลงรักคือแบบนี้ ทางเดียวเพียงพอที่มี เป็นได้แค่นี้ก็พอ ต้องหักให้สุดใจ ต้องสู้ต่อไปไม่ขึ้นแม้จะสู้ ต้องทำให้รู้ว่าเป็นหักแท้พ่อแม่ เรียกว่าหักน้อยๆถ้าเกิดปัญหาเล็กน้อย ย่านแต่อายสิปล่อยมือ เพราะน้องนี่ถือผู้หญิงจนจน คนธรรมดา พอใกล้ๆหนูแล้วมันสั่นนะคะ อย่าใกล้หนูมากนะคะเพราะหนูสั่นค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะขอบคุณร้านบุญไทยขอบคุณดีเจด้วยขอบคุณพี่เอียนนะคะขอบคุณพี่กบด้วย กีฬานะคะทำให้เราเบิกบานนะคะเล่นต่อไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีปีใหม่สงกรานต์นะคะ พร้อมไหมคะคุณหมอ พร้อมไหมคะ ย่านเจ็บอีกคนย่านโดนอีกครั้ง มีคน มาบ้าง เคียงข้างบ่นานก็ ลา หัวใจดวงนี้ถ้าเจ็บอีกทีก็คงไร้ค่า ฝากอายทบทวนในหน้า อย่ามา จะปล่อยมือ ต้องฮักให้สุดใจ ความสู้ต้องได้ด้วยความต้องสู้ ต้องทำให้รู้ว่าเป็นฮักแท้พ่อแม่เชื่อถือ ถ้าหากว่าฮักได้น้อยถ้าเกิดปัญหาเล็กน้อย ย่านแต่อายนั้นปล่อยมือ เพราะน้องนี่คือผู้หญิงจนจน คนธรรมดา ต้องฮักให้สุดใจ ต้องสู้ให้ได้ด้วยใจต้องสู้ ต้องทำให้รู้ว่าเป็นฮักแท้พ่อแม่จึงเชื่อถือ น้อย ก็เปิดปัญหาเล็กน้อยย่านแต่อายสิปล่อยมือ พระน้องนี่คือผู้หญิงจนจน จึงอยากได้คนจริงใจ Thank you ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่แหม่มนะที่มาร่วมร้องในค่ำคืนนี้นะครับพี่บุญไทยพิเชษนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณที่ยังเมตตารักน้องแหม่มนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณ